หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เบื่อแล้วอ่ะไม่อยากวาดรูปแล้วอ่ะ ใช่เบื่อแล้วของเล่นกันไหมของเล่นสวยๆอ่ะ
เราไปซื้อ แต่
สวยๆเหรอ ของเล่นแปลกๆไหม เอาของเล่นปลาลูกโป่งไหม ใหญ่ๆอ่ะแบบใหญ่ๆ
ขายจ้าขายขายจ้า วันนี้ร้านเจกิฟเปิดแล้ว มีของเล่นใหม่ๆ น่าสนใจเยอะเลย โอ้โห พูดยังไม่ทันจบเลยลูกค้ามากันแล้ว ลูกค้าสนใจไหมคะ ของเล่นใหม่ล่าสุดของเราเลยนะ รุ่นใหม่แบบยังไม่เคยมีใครมีมาก่อน
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
แม่ค้าแต่ นี่มันลูกโป่งธรรมดานี่นะ
ลูกโป่งรุ่นใหม่ ลายที่ไม่ซ้ำใครเลยนะดูสิขนาดออกมาด้วยกันยังไม่มีลายเลย
โอ้โห โอ้โห
นี่เครื่องสูบของเราเป็นรุ่นใหม่ สูบปุ๊บ ลูกโป่งใหญ่ปั๊บเลยนะ ดู
อ้าว
อ่ะ อันนี้มันเป็นการทดลองแบบว่าถ้าถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะมันจะไม่ใหญ่
อ๋อไหนโอ้ โหรุ่นสูบรุ่นใหม่สูบง่ายด้วยอ่ะไม่เหนื่อยเลยนะดูสิ
ไม่เหนื่อยไม่ปวดแขนเลย
โห สูบเบาๆก็ขึ้นแล้วมั้งดูไหมคะสูบสิ
เห็นไหม สูบเบาๆก็ขึ้นแล้วนะ ไม่ใช่ลูกโป่งนะกล้ามแม่ค้าเนี่ยขึ้น
เด็กๆเด็กๆสูบได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
นี่พอสูบแล้วอ่ะ ลูกโป่งมันจะมีเสียงนะ
ไหนจริงปะเนี่ย
เนี่ย
ฮะ ฮะทุกคน
แม่แม่
มันทำได้ไงอ่ะ
ไปลองทำสิไม่ไป ไป
โอ้โห
นี่พิเศษสุดสำหรับวันนี้วันเดียวเลยนะ โปรโมชั่นเปิดร้านขายของวันแรกหูแทบจะหมดขายไปเนี่ย วางไว้เนี่ยหมดเหลือแค่นี้นะ
โหขายดีมาก
แม่ค้ามีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าชั้นดี ถ้าใครสูบได้ เอาลูกโป่งฟรีไปเล
โหบิงไบค์ลองเลยครับ
ย
ดูซิว่าจะสูบได้ไหม
จับลูกโป่งไว้ด้วย จับตรงนี้ไว้
หุยหุยโหใบใหญ่แล้วพอพอพอระวังระเบิด บิงทำได้ไหมเวลาสูบใหญ่แล้วเอานิ้วอุดไว้ สูบอีกสูบอีก ใหญ่อีกใหญ่อีกใบอีกอีกอุดไว้นิ้วอุดไว้
พูดอะไรอ่ะ
อุดแล้วก็ดึง
โอเคดึงออก อุ้ยไบค์ทำได้ดีดูของพี่ไบค์นี่มันทำแบบนี้
แม่ทำไมลูกโป่งเป็นแบบนี้อ่ะ
<laughs> แม่ค้ามีของเล่นแปลกๆกว่านี้ไหม อยากได้แปลกๆอ่ะอันนี้มันเป็นแบบมันก็เคยเล่นมาแล้วเนาะบิงไบค์เนาะ
แปลกเหรอ
เราเคยเล่นมาแล้วตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะมันไม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
หนูเคยเล่นกันมาแล้วเหรอแบบนี้
ใช่
โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลย ถ้ารุ่นใหม่กว่านี้ก็พอจะมีนะ
อ่ะอยากได้อ่ะฮะ
นี่เลย
ว้า ว
มาแล้วอันนี้เนี่ย ตั้งแต่เปิดร้านมามีคนซื้อไปเยอะแล้วนะ มีหลายอันเลยลองเลือกเลยเอาอันไหน อันนี้เขาเรียกว่า ลูกโป่งวิทยาศา
ฮะ วแปลกมากแปลกมาก
ไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเราเราเคยเล่นมาแค่สองครั้งเองเนาะของเล่นชิ้นนี้ถือว่าใช้ได้เลยไหมคะ
ของเล่นชิ้นนี้จะประกอบไปด้วย
นี่ นี่
ตัวลูกโป่งวิทยาศาสตร์และสองอุปกรณ์การเป่า
ไหนลองบอกสิ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวลองเป่าให้ดูนะนี่ทำแบบนี้วางไว้
ดูสิเฮ้ย
นี
โอ้มันเป่าแบบนี้
่
เฮ้ย
นี
โอ้้โห
เป็นไง
เห็นหน้า
สนุกกันไหมล่ะ
ไม่สนุกอ่ะ
ไม่ สนุกอ้าว
อ้าวแล้วมันพ่อแบงค์จำได้ตอนเด็กๆมันเล่นอีกแบบหนึ่งนะมันไม่ได้เล่นแบบนี้นะแม่ค้า
อ๋อเล่นอีกแบบหนึ่งก็ได้เดี๋ยวแม่ค้าสอนนี่เราเปิดออกมาก่อน
อ่ามันต้องเล่นแบบนี้
มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมาเจาะเสร็จแล้วก็บีบออกมาเลย
แม่บิวมาเลย
ว้าว แล้วทำยังไงล่ะแม่ค้ามันจะกลาย
แล้วก็ทำให้มันกลมๆ
มันจะกลายเป็นลูกโป่งได้ยังไงล่ะมันเป็นเม็ดแค่นี้เอง
ก็เป่าสิคะ
นายบายเป่ายังไงอ่ะ เฮ้ย มันไม่เห็นกลายเป็นลูกโป่งเลย
เอ้ยไม่ใช่
ไหนยังไง อ๋อเป่าอย่างนี้ หุยไม่ออกอ่ะ หูมันแน่นเหรอ
สนุกอ่ะของสลามหนูชอบตอน
มันมัน
หุยออกแล้ว
เนี้ย
เป่า
ไบร์ททำได้นะครับทุกคน
ค่อยๆเป่าไม่ต้องแรงมากเป่าให้ลมเข้าในรูอย่างเดียวลูก
ค่อยๆเป่า ไบร์ททำได้แล้ว โอเค
ไป
เห็นไหม
อย่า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 เฮ้ย
นั้น <laughs> ว้าวไหมลูก
ว้าว
แบบนี้ของเล่นแบบนี้
แล้วมันบีบได้ไหมอ่ะ
แปลกใหม่ไหมไหนลองบีบสิ
ว้าวว้าวแม่ทำอีกอันนึงให้หนูหน่อย
โอ้ โหแตกแล้วโอ้โห โหแม่ค้าเป่าเก่งมาก โหลูกใหญ่มากเลยอะ
โอ้ยหอ ม
แม่ค้าทำเก่งอะ โอ้ได้แล้วได้แล้วไบร์ทถือไว้
เอามาติดกัน
โหมันติดกันได้เหรอ
อันนี้คือหัวอันนี้คือ
ไหนมันติดกันยังไงเราเบาๆนะครับอุ้ยติดกันแล้วถ้าติดกันแล้วดึงไม่ออกแล้วนะ
ไม่ออกโอเคได้เลย
ใช่ห้ามดึง
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ ยังไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะขอบีบก่อนนะคะ
อันนี้มันก็สนุกสุดๆแล้วนะ
ขอขอบีบก่อนนะคะ
แม่ค้าแม่ค้า
ขอบีบก่อน
อุ้ย อุ้ย
ลูกโป่งอันนี้ดีนะ บีบยังไงก็ไม่แตกระเบิดดัง เสียงดังปุ๊บ
<laughs> เสียงดังปุ๊บแต่ว่าแม่ค้ามีของเล่นแบบแปลกจริงๆอ่ะอันนี้ก็เคยเล่นแล้วนะ
เดียว
อันนี้เด็กๆบอกหรือว่ายังไง
อ้าวไม่เชื่อถามไบร์ทของเล่นชิ้นนี้หนูชอบยัง
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ
มันยังไม่แปลกเลยเนาะ
อันนี้มันเล็กเกิน
นี่ขนาดไม่ค่อยชอบนะเนี่ยเล่นกันเพลิดเลยอะ
เพลิดเพลินเลยเหรอ
เพลิดเพลินเจริญใจ
แล้วบิงล่ะบิงชอบไหมชิ้นนี้
ค่ะ
ชอบโอเค
ชอบเห็นไหมพอแล้วแหละ
โอเคงั้นบิงกลับไปรอที่บ้านได้เลย
เค
โอเค แล้วไบร์ทล่ะ
อยากเล่น
<laughs>
แม่คะมีของเล่นที่มันกินได้แล้วก็เป่าได้ไหม
แล้วหนูอยากได้แบบไหนอะ
เออหนูบิงอยากได้แบบไหน
ที่มันเป่าได้ที่ที่มันกินได้ที่มันเป็น หนังฝรั่งที่มันเป่าได้อะ
อ๋อมาฝรั่งเป่าลูกโป่ง
ลูกค้า เดี๋ยวนี้เรื่องมากเลยนะ
เอา
อะไร
มีอันโน้นก็เอาอันนี้
ก็เราอยากได้แปลก
มีอันนี้จะเอาอันนั้น มีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีน้ำแดงจะกินน้ำโค้ก
ๆมี <laughs> ก็อยากได้มันฝรั่งเป่าโป่งอะไหมคะ
อ้าวอ้าวอ้าววันนี้ตามใจหนึ่งวันฉลองเปิดร้านใหม่หลังจากปิดไปนานหลายปี
ฮะมีเหรอ
นี่
มันฝรั่งกินได้ แล้วเป่าโป่งใหญ่เลยนะ
เป็นหมากฝรั่งแบบ รุ่นใหม่ล่าสุดอีกแล้ว
ไหนขอดูหน่อยเฮ้ย
ขอซาวเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่เลยนะ
อ่ะพร้อมกันนะ
ไม่ทำซาวเองไม่ใช่เด็กทำซาว
หนึ่ง อ่ะสาวมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะ
ดูนานไม่ได้
ไม่ใช่แล้วอันเมื่อกี้มันเหมือนยาสีฟันเลย
ลงไปก่อนลูกค้า
ไหน
นี่เล
แทน
อ้าว
ยเนี่ย
กลับ
หมากฝรั่งอันเนี้ยเขาบอกว่าหลอดมันเหมือนยาสีฟันเลยนะแล้วเขาบอกว่าหมากฝรั่งอันเนี้ยไว้สำหรับเป่าโดยเฉพาะเลยนะมันจะเป่าโป่งง่ายมาก
ฮะจริงปะเนี่ย
พูดเหมือนเขาจ้างนี่ลองดูไหม
ขอขอ
อยากลองอยากลอง
อุ้ย ใครจะเอารสอะไรอะลองเลย
แบ่งกัน
เปิดหลอดเลย
เฮ้ยแกะมาแล้วดมก่อนดมก่อน เป็นไงครับ
หอมหอม
หอมไหม
หอม
แล้ว ทำยังไงต่อไหมคะ
แล้วก็บีบออกมาแล้วก็เอาไปเคี้ยว
บี
เฮ้ย
รอ
ออก
เข้า
กัด
มาเยอะๆหน่อย
ปากไปแล้ว
กัดเอาไปเคี้ยวเหรอ
ใช่
นี่ครับอันนี้คือเนื้อของมัน โอ้โห โอ้โห เอาแล้วแม่ค้าอ้ำไปแล้ว นี่เดี๋ยวแม่ค้าทำให้ดู
ตอนแรกเนื้อมันจะเป็นแบบเหลวๆแล้วก็มันจะกลืนง่ายถ้าเด็กเคี้ยวไม่เป็นสามารถกลืนมาเลยนะ
อืมงั้นงั้นของเล่นชิ้นนี้ไม่เหมาะกับเด็กเล็กเนาะ
ใช่
แล้วก็ควรควรเล่นกับผู้ปกครองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเริ่มเป็นแบบมันฝรั่งแล้ว
เคี้ยวไปเรื่อยๆมันจะเป็นหมากฝรั่งมันจะคล้ายๆหมากฝรั่งสี่เหลี่ยมอะที่เราเคี้ยวตอนแรกมันจะเละๆจำได้ไหม
อืม ใช่ใช่อ้าวทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเป่าลูกโป่งกันนะเอาให้ใหญ่เลยนะ
อืมตอบไม่ได้
เป่าเป็นไหม อ่ะเป่าไปเป่า
เคี้ยวไปเรื่อย
<laughs> ไบเป่าไม่เป็นบิงเป่าได้ไหม
มันยังไม่เป็นก้อนเลยเคี้ยวหน่อยเคี้ยวแล้วก็กลืนน้ำลายได้
บิงยังไม่เป็นก้อนแม่ค้า แม่ค้าเป่าให้ดูหน่อย เฮ้ยเป่าโป่งได้จริงๆด้วย เอาใหญ่ๆหน่อยสิ
ได้แค่นี้อ่ะ
เหรอทุกคนเดี๋ยวพ่อแบงค์จะเป่าให้ดู นี่ทุกคน รสองุ่นนะ
อร่อย
นี่มันขึ้นมาแบบนี้แหละ
แม่ เราได้ยังอ่ะ
ลองเป่าสิ
ตอนนี้พ่อแบงค์เป่าได้แล้วไบร์ทมาดูพ่อนะ
มันจะลอยไหม
อยู่นี่นะ
มันจะลอยไหม
อืมอืมรั่ว
แต่
มีคนรอดู
มันเหมือนทาลิปสติกแก
เริ่มมันก้อนแล้วตรงนั้น
นี่ครับทุกคนนี่ก็เป็นหมากฝรั่งที่เราซื้อมาทดลองเนาะเขาบอกว่ามันจะเป่าได้ใหญ่มากๆแต่เราทดลองแล้วจริงๆอ่ะมันเป่าได้ใหญ่แต่ก็ไม่ได้
แค่นี้แหละ
ได้ใหญ่ปกติเหมือนหมากฝรั่งที่เรากินในเซเว่นหรือกินตอนเด็กๆอ่ะก็เป่าได้ประมาณนี้แหละเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แค่นิดเดียว
งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย